กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามอาจารย์ yasothara นะคะ มาวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเนาะในการที่อาจารย์มาอยู่ในที่ทำงานนะคะ ที่มหาวิทยาลัยนะคะราชภัฏนะ มาเป็นผู้ช่วยนักวิจัยนะคะแล้วก็ได้ช่วยตรวจความถูกต้องแล้วก็งานวิจัยในรูปแบบต่างๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะท่านผู้ชมนะทีนี้ค่ะเราก็มีหนังสือนะอาจารย์ได้เจอหนังสือเล่มหนึ่งนะคะที่เรียกว่ากรรมกำหนดเนาะ กรรมกำหนดนะคะในการลดกรรม 45 อย่างนะคะโดยมีหัวโจทย์ในเรื่องของการมาทำความดีละเว้นความชั่วกันดีกว่าเนาะ ซึ่ง อาจารย์ได้นอนฝันนะได้นิมิตฝันเห็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะท่านมหาอาจารย์แล้วก็ได้ ชี้มาที่โต๊ะนะทำงาน แล้วก็บอกว่าจงนำเสนอสิ่งนี้นะ อาจารย์ก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ตื่นมาตอนเช้าก็แต่งตัวที่จะมาทำงานปกตินะปกติที่อาจารย์เคยทำ พออาจารย์ได้มองไปที่โต๊ะปรากฏว่าเห็นหนังสือเล่มในฝันนั้นพอดี และเหมือนกันเปียบเลยพอลามาพอลาขนลุกเลยนะฮะพอลาเดินเข้าไปหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาขนก็ลุกขึ้นมาว่าเอ๊ะเมื่อคืนนี้เนี่ยนะนิมิตฝันเห็นแบบนี้เนี่ยมันหมายถึงอะไรยังไงแบบไหน อาจารย์ก็เลยได้มาเปิดดูเป็นในเรื่องหนังสือในการอธิบายของการลดกรรมนะฮะ45 อย่าง นะว่าอาจจะเป็นว่าด้วยเรื่องของ อมตะธรรมทุกข์และสุขนะคะกรรมนะคะการลดกรรม 45 อย่าง การ กฎแห่งกรรมนะคะไม่ว่าแต่จะเป็นการทุบหัวปลานะคะตับแข็งตายยังมิวายเหมือนไก่กรรมที่ทำกับแมวกรรมของคนฆ่าวัวกรรมที่ทำกับแม่นะคะกรรมทันตานะคะกรรมที่มีวันชดใช้หมดนะคะดวงชะตากตัญญูหรือหลักบำเพ็ญธรรมฆ่าชีวิตทำลายดวงดีนะคะปล่อยสัตว์ชีวิตยืนกรรมกำหนดการปวดศีรษะเกิดจากกรรมเก่าการปวดหลังเกิดจากกรรมเก่านะโรคหัวใจเกิดจากกรรมเก่าเนาะวิธีการแก้กรรมหรือการตัดกรรมการทำแท้งลูกโดยเจตนาหรือไม่เจตนา กรณีสามีมีชู้กรณีลูกดื้อติดยาติดเหล้าติดการพนันวิธีการแก้กรรมให้ตนเองได้ผลเร็วขึ้นแล้วก็วิธีแก้กรรมวิธีสะเดาะเคราะห์การทำบุญรับอายุนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้ปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้เนาะ เนี่ยปรากฏอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ แล้วตอนนี้ก็อาจารย์ก็นิมิตฝันไปว่าเห็นพระโพธิสัตว์กวนอิมนะคะมาหาอาจารย์แล้วก็บอกว่าเธอจงนำเสนอสิ่งนี้นะคะก็น่าจะให้อาจารย์ได้มาเล่าในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนะคะจนครบตามจำนวนที่ว่าไว้ในหนังสือนะคะก็น่าจะเป็นคติแล้วก็น่าจะเป็นแนวทาง แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้รู้หลายๆท่านที่ อาจจะอยากได้ยินได้ฟังหรืออาจจะเมื่อได้ยินได้ฟังแล้วก็อาจจะเกิดประโยชน์นะคะ อาจจะเกิดประโยชน์อาจจะเกิดการติดตามหรืออาจจะเป็นแนวทางในการแก้ไข นะคะปัญหาชีวิตของตนเองไปในอนาคตข้างหน้าก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ว่างเนาะในแต่ละวันนะคะ ทั้งภาคเช้าภาคบ่ายจะเจียดในเวลาส่วนหนึ่งในการมานำเสนอ Presentation นะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ ในเรื่องของกรรมกำหนดการลดกรรม 45 อย่างนะคะฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับอาจารย์ yasothara s สิริภาประภากรด้วยนะคะกราบขอบคุณครับสวัสดีค่ะ